เออแต่ยังกินแรงกับเฮามื้อนี้เหรอ
บ่ได้แหล้ว เออ พ่อใหญ่ฮีโน่เจ้าเบิ่งพ่อใหญ่พจน์เพิ่นเปิดร้านขายของใหม่
สาขาใดล่ะ
สาขาสาขาสองเดะนี่
สาขาสองโอ้อยู่ทางแยกนั่นบ่
เออ มันเปิดอั่น
โอ
แต่ว่าร้านให้ญ่กว่าร้านแรกเดะนี่
อืม
โอ้ เฮ็ดตามคำเว้าเพิ่นได้อีหลีเนาะ เออ สมอีหลี สมที่เพิ่นเว้าให้เจ้าหั้น
อ๋อเราก็มีลูกอยู่สองคน ก็สิให้คนละสาขานั่นล่ะ คิดว่า
เออ บ่ เพิ่นเว้าให้เจ้าว่าซั้นตั่วว่าเจ้าอั่นมาเป็น creator หยังมันสิสู้ขายของ ขายของมันได้จับเงินซุมื้อเป็น
อืม
creator เบิ่งดูจักไปเฮ็ดผีบ้าผีปอแหกปากแหกคอเว้าอยู่ให้เขาหัวอยู่ คือผีบ้านี่เพิ่นว่า
มันมันบ่เข้าใจ คุมื้อนี่งานออนไลน์นั่นสิไปเปิดร้านขายของสิมันบ่ทันเขาดอกมันบ่คุมื้อนี่มันต้องอ่าเปิดร้านค้า Shopee Lazada ไปจั่งซั้นหรือเปิดอันไหนก็ได้ทางออนไลน์มันจั่งขายได้สิมานั่งเฝ้าอยู่หน้าร้านซื่อๆแบบนี้ติอยากหัวโลดกูลงทุนเบิดหลายปานใดมึงเรียบร้อยคือเก่านั่นล่ะ
อืม โอ๊ย เพิ่นก็สิว่าเพิ่นได้ตั่ว เพิ่นจั่งเปิดสองสาขาได้เนาะ เพิ่นก็สิ
สู้ออนไลน์บ่ได้
เออ
หมอนี่มันมีนิสัยจังซี่ล่ะ
อืม
เสี่ยพจน์นี่แกตั้ง อ่าบ่บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังหั้นนะคนมีเงินแล้วก็บ่ค่อยเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเด้เว้ามั่นใจเจ้าของเว้าให้ผู้นั้นเว้าให้ผู้นี้แบบหน้าตาเสยน่ะนะ
เออ อือ เนี่ย นั่นแหละข้อยไปนี่เที่ยวเว้ากะแนะกะแหนข้อยคือหยังนี่เรื่องเจ้าหั้น
โอ้
หมู่เจ้าผู้นี้บ่เป็นตา
ยบัก
บ่เป็นตาคบข้อยว่า
บักโพด
อืม
ข่อยเว้าเจ้าฟังเด้อ
อืม
คันข่อยตายไปนี่ คันเจ้าเป็นแม่ห้างเด้อ
อืม
ให้เจ้าคันเจ้าเป็นแม่หมายเด้อให้เจ้าไปเอา
อืม
บักนี่เด้อให้เจ้าไปเอากับมันเด้อกับบักโพดนี่เด้อ
เอา ให้ข้อยไปเอาพ่อใหญ่พจน์นี่นะ
เออนั่นละเอาเลยเอากับมันเนี่ย
เอา
ไปเป็นเมียมันเลย
เจ้าคือว่าเจ้าซังเลา เจ้าบ่ถูกกันกับเลา เลาดูถูกเจ้า เจ้าคือสิให้ข้อยไปเอา เอ้า
นั่นละย้อนข่อยสร้างเล่าเลยล่ะ กูบ่พอใจมันนี่นะ
เอา บ่พอใจก็สิให้ข้อยไปเอา
ว้าย กูอยากเบิ่งนะ ข้าเจ้าไปเป็นเมียมันแล้วเนี่ย ข่อยอยากเบิ่งชีวิตมันสิเป็นจังไดน่ะนะ ออกเงินออกซ่านไปไสมาไสก็บ่ได้เงินทองก็สิอึดอยากอยากขอเมียก็บ่ได้ก็สิตายอยู่หั่นนั่น
เอา
สมน้ำหน้ามันเด้
สมน้ำหน้ามัน
ขี้คุยใหญ่นี่
มีจนสิเบิดอ่ะ แม่จะกินบ่ลูกชิ้นค่ะ
หืม
กินบ่ลูกชิ้น
นี่บ่ บ่
บ่กินลูกชิ้นบ่ โอ้มาซะ
เจ้าเข้าห้องข่อยบ่ฮะ
เอา
เจ้าเอาห้องข่อยไปเนี่ย
ก็เจ้าว่าบ่กินลูกชิ้นนะ
เอา บ่กินของเจ้านั่นแหม แม่งเบิดล่ะ โอ้ยมันสิสั่งเนาะ ถืออย่าห้องเด้ อันแล้วมึงไรคนดีไร
แล้วล่ะบ่ เฮ็ดของให้มันแล้วล่ะบ่
เรื่องอะไรเด้หาเด้พากันอยู่ได้หันเด้
เออหั่นล่ะอยู่หั่นล่ะใหญ่เติบแล้วล่ะเนาะ
ไล่รถดีแท้ๆ
เอาข้อยคือได้ยินว่าเจ้าสิไปขอนแก่น
เออว่าสิไปอยู่มื้อมื้อเฮ้อพุ่นละ
ก็คือบ่เห็นเว้าสู่ข้อยฟัง
เออบ่ให้ฟังก็เสียบ่ให้ฟังเลยแม่ก็จักหน่อยพุ่นละเนาะ
เอ้ยสิมาบอกข้อยจ้อๆข้อยสิเตรียมโตทันบ่เตรียมโตทันบ่
เอา เตรียมตัวยังก็สิเตรียมตัวโดนแท้เดี๋ยวนี้เฮ้อบ่ได้พาไปรบแหม พาไปเที่ยวแหม
ก็รู้อยู่เดี๋ยวข้อยสิอั่นเตรียมชุดเตรียมเสื้อผ้าเจ้าแหน่ข้อยได้มันก็ยากตั่วอันนี้ข้อยละได้รู้จากเด็กน้อยพู้นเขามาเว้าสู่ฟังแทนที่สิบอกข้อยได้แล้ว
โอ้ยเด็กน้อยก็เฮ็ดงานนำกันนี่ล่ะบอกเขาแล้วว่าเจ้าของบ่อยู่นี่พากันเฮ็ดงานเด้อมื้อสองมื้อนี่เฮาสิบ่ได้อยู่เฮาสิไปขอนแก่นก็ว่าเท่านี้ตัว
เจ้าสิไปหยังขอนแก่นหั้น
ก็สิไปหาลูกนำแน่นั่นล่ะไปหาลูกแล้วก็
อืม
อ่าอีกอย่างหนึงก็ข่อยมีธุระอยู่ก็สิได้เว้ากับเขานำแน่หั่นล่ะ
อันเขานี่ผู้ใดคือเขา อย่าว่าเด้อว่าเมียเก่าเจ้าหั้น
เอ้า ไปหาลูกเจ้าว่าข่อยไปบ้านไผข่อยไปหาผู้ใดสั่นก็ก็สิบ่พ้อนำกันนั่นบ่เจ้าก็ว่าไปเนาะ
เออแล้วสิคุยเรื่องอิหยังคือบ่เห็นเว้าสู่ข้อยฟังอีกอะ
อ๋อก็สิให้เว้าให้ฟังอยู่นี่เดี๋ยวนี้ซั่นบ่เดี๋ยวนี้ก็ค่ำมาแลงมาได้เวลาก่อนแม่เนาะ
ช่วงนี้ข้อยแฮ่งได้ข่าวว่าเพิ่นไปเที่ยวภูเก็ต เลาแฮ่งกำลังงามคือหยังนี่บ่แม่นเพิ่นอยากไปผู้เดียวบุ ข้อยแฮ่งเห็นเพิ่นหั้นใส่ชุดว่ายน้ำสีนั่นสีนี่แล้วก็แท็กหาเจ้าแท็กหา เอฟ ซี พร้อม
โอ้ยก็ว่าไป เนาะ อันซุมแม่ยิงนี่มันเป็นหยังที่เอาใจยากแท้เหรอ อันเรื่องกระจุกกระจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นหยังจักจำดีแท้เนาะมันเป็นหยังยกกันมาเป็นประเด็นดีแท้เนาะหึ
เอ้า
สู้อยู่ซื่อๆสู้สิตายบ่นี่สู้บ่เดือดร้อนกับเพิ่นบ่ได้ติ
อย่าว่าเด้อว่าเจ้าคิดอิหยังอยู่ข้อยรู้เดะเพราะว่ามีอิหยังช่วงนี้เจ้าบ่เว้าสู่ข้อยฟังเลยขนาดสิไปขอนแก่นมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ยังข้อยยังบ่เห็นเว้าสู่ข้อยฟังเลย
โอ้ ย
อู้เพิ่นแฮ่งใส่ชุดเพิ่นแฮ่งหุ่นดีแล้วนี่ใส่ชุดนั่นชุดนี่แล้วก็แท็กหาลูกแหน่แท็กหาผัวแหน่แท็กหา
เออ
เอฟ ซี ผู้นี้แหน่
โอ้ยดอกผมมาคั่นเขียวตัวเนาะเน่ามึงเอ้ย อัน แท้จริงแล้วเนี่ย ข่อยบ่ได้แม่น เอฟ ซี เราเด้ ก็เป็นเพื่อนกันซื่อๆผิดกันเรื่องนี้มาหลายเทื่อแล้วเด้อ
อืม
เออเขาไปเที่ยวหันเจ้าก็เห็นเออ เพราะว่าข่อยเป็น เอฟ ซี เขาเขาไปซื้อของอยู่ไสก็ว่าข่อยเป็น
อืม
เอฟ ซี เขาเขาไปกินอีหยังก็ว่าข่อยเป็น เอฟ ซี เขา
อืม
เบิ่งไปเบิ่งมานะมันบ่แม่นข่อยดอก เอฟ ซี นั่น
เอ้ามันแม่นไผล่ะ
อืม เจ้าหั่นนะ เอฟ ซี เขานะ ฮู้จักเบิดสุเดียว เขาไปไสก็ฮู้จักเบิดเขาไปว่ายน้ำซื่อๆก็ยังฮู้จัก เขาใส่ชุดว่ายน้ำซื่อๆก็ฮู้จัก
เอาก็รู้ตัวกับเพิ่นแท็กหาเจ้าเนาะ อย่าให้ข้อยรู้อย่าให้ข้อยรู้
จะมาหาว่าข่อยเป็น เอฟ ซี ผู้นั้นผู้นี้ มึงเขานะ เอฟ ซี เขานะห่วย บ่ประมาณจะให้วะ